เราอะผอมอยู่แล้วอยู่เฉยเราอ้วนขึ้น เอ๊ะทำไมกลิ่นตัวเราแรงขึ้นกว่าเดิมครับ หรือบางคนไม่เคยมีกลิ่นตัวกลับมีกลิ่นตัวครับ ผมจะบอกให้นะครับว่าคนที่รูปร่างผอมนะครับ ร่างกายเขาจะโปร่งโล่งสบายครับ โล่งสบายคืออากาศถ่ายเทได้สะดวกนั่นเองครับ ใส่เสื้ออะไรก็โล่งครับทำให้ว่าจุดอับของร่างกายไม่มีครับ แตกต่างจากคนที่น้ำหนักเกินนะครับ น้ำหนักเกินเนี่ยคนในกลุ่มนี้นะครับเขาก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับว่าจุดอับของร่างกายตามข้อพับขาหนีบหรือรักแร้นะครับจุดต่างๆ เพราะว่าเขาเจ้าเนื้อนะครับ เนื้อตรงนี้ไปแทนส่วนที่เป็นช่องว่างของร่างกายครับ จึงทำให้อากาศผ่านได้น้อย จึงเกิดการสะสมของเหงื่อเกิดขึ้น เมื่อเกิดการสะสมของเหงื่อนะครับ จึงเกิดจุดอับชื้นขึ้น จึงเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น นั่นเป็นที่มาทำให้คนอ้วนที่มีกลิ่นแรงมากกว่าคนผอมนั่นเองครับ วิธีการแก้ไขปัญหาง่ายมากเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องกลิ่นตัวนะครับ นี่เลยครับ ใช้สบู่รีเฟรชอาบน้ำเป็นประจำทุกวันครับ กลิ่นตัวก็ไม่มีแล้วครับ ที่ใช้สบู่ไปแล้วนะครับ แล้วยังเหลือกลิ่นอยู่หน่อยๆนะครับ แสดงว่าท่านเองนะครับเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงกว่าคนปกติครับ ผมแนะนำครับนี่เลย ขั้นที่2ครับคือใช้สเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับ ฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการมั่นใจว่าเราไม่มีกลิ่นหลงเหลืออีกต่อไปครับ